สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์โลกิกันต่อนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่เรื่องราวของโลกิเท่านั้น แต่เกี่ยวข้องกับจักรวาล Marvel ในเวอร์ชั่นของ Cinematic Universe เลยครับ คือเรื่องราวมันเป็นยังไง ก่อนที่จะเริ่มคลิปยังไงก็ต้องบอกกันก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยมีเนื้อหา spoil ของซีรีส์โลกิในตอนที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครยังไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้อยากโดน spoil เนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ มาโอเค เราถือว่าเราเตือนกันแล้ว เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่า โดยประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับผมเราจะคุยถึงเรื่องราวที่ว่า Infinity Stone นะครับไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง ในอาณาเขตอาณาบริเวณของ ที วี เอ หรือว่า Time Variance Authority นะครับผมทำไมกัน มันคือข้อจำกัดของ Infinity Stone อย่างนั้นเหรอ ซึ่งจริงๆ เรื่องนี้เนี่ยก็ได้เคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่า Infinity Stone เนี่ยไม่ว่าจะทั้งใน MCU หรือว่าใน comic เองก็ตาม มันมีพลังแบบโอ้โห Infinite อะถูกปะชื่อก็บอกอยู่ Infinity ครับ มันไร้ขีดจำกัดอยู่แล้ว แต่คำว่าไร้ขีดจำกัดนั้นมันไร้ขีดจำกัดจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ อย่างใน comic กับในเวอร์ชั่นของหนังเนี่ยต่างกันหลักๆเลยนะครับผมก็คือ หนึ่ง เลยครับ ใน comic ใครจะใช้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งมีชีวิตสูงส่ง ไม่จำเป็นต้องมีพลังเยอะ เป็นใครก็หยิบใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดครั้ง แต่อย่างในเวอร์ชันของหนังเนี่ยนะครับผมต้องเป็นคนที่มีพลังเยอะในระดับหนึ่ง รวมไปถึงต้องทนพลังที่มันออกมาในการใช้แต่ละครั้งได้ด้วยอันเนี้ยเป็นข้อต่างกัน แต่แบบหลายๆคนก็ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้ Infinity Stone เนี่ยเทพสุดไหมมันมีอะไรที่เทพกว่านั้นอีกไหมนะครับผมคือเรียกได้ว่าจริงๆ ถ้ามองกันในระดับแบบ Marvel ทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่แค่ใน Universe อะแต่ Multiverse เลย โอ้โห มีมากมายนะครับ แล้วข้อจำกัดของ Infinity Stone เนี่ยนะครับผมก็ได้จำกัดความเทพของมันให้อยู่แค่ในระดับรองลงมา ไม่ใช่ระดับ top สุดด้วยครับ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง เราดูหนังมาเนี่ย Endgame มันแบบเก่งสุดๆเลยไม่ใช่หรอ คือข้อจำกัดเนี่ยนะครับผมมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่ว่า Infinity Stone เนี่ยมันต้องไร้ขีดจำกัดสิ มันจะมาจำกัดได้ยังไง คือ Infinity Stone เนี่ยนะครับผมมีพลังไร้ขีดจำกัดก็จริง แต่ในแต่ละ Stone เนี่ยนะครับผมก็จะไร้ขีดจำกัดในด้านของมันเองถูกไหมทุกอันเนี่ยมันจะมีเหมือนประเด็นของมันเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Space ไม่ว่าจะเป็น Time ไม่ว่าจะเป็น Reality อะไรก็ตามแต่ แต่ไอความไร้ขีดจำกัดเนี้ยนอกจากจะจำกัดอยู่แค่ในทางใดทางหนึ่งแล้ว หรือต่อให้เอามารวมกันเนี่ยโอ้โหทำได้ทุกอย่างเลย ขีดจำกัดของมันนะครับผมก็คือจักรวาลที่มันอยู่อยู่ดีครับเพราะมันไร้ขีดจำกัดไงแต่แค่ในจักรวาลของมันออกมาจากมิตินั้นแล้ว ไปอีกจักรวาลไปอีกโลกคู่ขนานหนึ่งปุ๊บ Infinity Stone ไร้ค่าทันทีครับไม่สามารถใช้นอกจักรวาลตัวเองได้ เพราะพลังที่ไร้ขีดจำกัดในจักรวาลหนึ่งอ่ะไปอยู่ในจักรวาลสองอ่ะมันไม่มีอะไรเลยคือศูนย์ถูกไหมก็เป็นแค่ไอหินก้อนเดียวอ่ะพลังทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งไม่สามารถดึงข้ามจักรวาลมาใช้กันได้ ก็คือศูนย์เลยครับ และนั่นแหละครับผมคือจุดอ่อนของ Infinity Stone นั่นเองไม่สามารถใช้นอกจักรวาลตัวเองได้ และจากการที่เราดูมาเนี่ย การที่ว่าสาเหตุที่ว่าทำไม Infinity Stone เนี่ยถึงไร้ผลนะครับผมใน ที วี เอ ก็คงเป็นเพราะว่า ที วี เอ เนี่ยนะครับผม Time Variance Authority เนี่ยมันอยู่นอกจักรวาลยังไงเลยครับ มันอยู่ในกึ่งกลางหรือว่าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในจักรวาลจักรวาลใดจักรวาลหนึ่งครับ มีหน้าที่คอยดูแล Multiverse เพื่อให้มันอยู่ในแบบไอ้ไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์อะไรของมันก็ว่ากันไปนะครับผม และทีนี้เราก็ได้รู้จุดอ่อนของ Infinity Stone แล้วนะครับผม แล้วก็ได้รู้ว่าทำไมมันถึงใช้งานไม่ได้ใน ที วี เอ ด้วย ซึ่งถ้าเอากลับไปในจักรวาลปกติเนี่ย โอ้โห ไอหินที่อยู่ในเกมพวกนั้นน่ะ เทพไม่รู้จะเทพยังไงเลยนะครับผม แต่เจอ Time Variance Authority เข้าไปออกจักรวาลแม่งเลยครับ เมื่อไม่มีจักรวาลที่เป็นแหล่งพลังงานเนี่ย มันก็กลายเป็นแค่หินประดับไปเท่านั้นแหละ เผลอๆนะครับผมเอามาเป็นที่ทับกระดาษได้ด้วยซ้ำไป และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวที่เราได้เจอกันในโลกิแล้ว เราเอามาขยายเอามาอธิบายเพิ่มเติมให้ทุกคนนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง อยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลย ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ